เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เดี๋ยวจะมา สอนบัค Crisis Action นะครับผมก็ไม่ได้ลงไปสองวันเต็มนะเพราะว่า โรงเรียนเปิดเทอมมาแล้วไม่ค่อยได้ลงเอ้ยไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับก็ต้องขอโทษด้วย นะครับก็มาเดี๋ยวเราจะไปบัคกันเลยนะครับ บัคนี้เป็นบัคด่านอะไรวะ เออนะครับเดี๋ยวลืมบอกไปนะเรามีผู้ช่วยนะเป็นคนในแคนเหมือนกันนะช่วยสวัสดีหน่อยครับ เอา สงสัยเน็ตจะช้า นะครับก็มา อย่างน้อยเราก็มีผู้ช่วยเลยนะ มันชื่อด่านชื่อด่านชื่อด่านนะด่าน อา อา ซี อะไรเนี่ยครับผมก็ไป ก็มันทำได้อยู่ฝั่งไหนวะฝั่งโจรอยู่ฝั่งตำรวจไม่รู้แต่ว่าเราจะมาทำเรื่อยๆนะครับ โอเค หาก่อนหาก่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามา นะเดี๋ยวรอก่อนนะครับ เพื่ออ่าโอเคนะก็รอก่อนอ่ะ เทียบก็บั๊กนี้เป็นบั๊กที่ดีนะผมก็ นะ เป็นแบบมันบินอยู่ได้บน อาบนอากาศนะมันลอยได้พูดตรงๆนะ มาฝั่งฝั่งตำรวจนะฝั่งตำรวจ นะครับ นะเราจะแบบบินเราแบบไปยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่แบบ ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่เลยนะเดี๋ยวเราก่อนนะรอเขาขึ้นมาก่อนนะ เนี่ยแล้วเพื่อนของคุณมานั่งนี้เราก็กระโดดเหยียบหัวขึ้นไปอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินมันเกินนะเดี๋ยวเราขึ้นไปทำใหม่ ก็ เนี่ย เพื่อนคุณนั่งเราก็กระโดดขึ้นหัวไปนะเรากระโดดจึ๊บแล้วเราก็จะมาแบบมายืนอยู่บนนี้ก่อนนะให้เรากระโดดไปข้างหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยว ไปครับ ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนมันจะติดอะไรแล้วเราจะขึ้นไปยืนนะ โอเคครับ เว็บ บั๊กนี้ก็เจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะแต่ว่ายังไม่ได้สอนนะต้องขอโทษด้วยนะ เนี่ยทำไมมันยืนไม่ได้เลยวะฝั่งฝั่งไหนวะแสน ก็ นะ จิก <laughs> นะครับ มายังนะนะ รู้สึกว่าผมทำฝั่งโจรนะวันนั้นลืมลืมแล้วแม่นผมไม่ได้ไปดูอยู่ตลอดเลย เออนั่งนั่งติดนั่งติดอ่ะ แล้วเราก็แบบกระโดดไปปุ๊บ ฝั่งโจรฝั่งโจร แล้วก็เดี๋ยวรอก่อน ปุ๊บ ปุ๊บ ต้องมาฝั่งโจรนะครับผม ลืมนะ ไม่ได้ทำไม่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 ได้จับ เออตัวตัวตัวไม่ได้เล่นหลายวันนะพูดตรงๆช่วงนี้ก็เล่น อาร์ วี นะ แต่มันกระโดดไม่ได้ เมื่อวันนั้นผมก็ยังกระโดดขึ้นอยู่เลยนะแบบกระโดดไปยืนอยู่บนฟ้าเลยนะ เนี่ยยืนได้แล้วนะผมก็เนี่ยเราจะจะมาอยู่ประมาณนี้แต่ต้องระวังหลุดด้วยนะ เพราะเดี๋ยวลงลงก่อนนะเดี๋ยวมันหลุดนะ นะครับก็ นะครับก็ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกครั้งนะแสนแสนแสนแคปตอนที่เราขึ้นมาอยู่บนฟ้าด้วยนะ เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าขึ้นไปก่อน เนี่ย เดี๋ยวสองวันผมจะลงคลิป เอ่อ วันจันทร์เอ้ยไม่ใช่วันจันทร์ดิเออจันทร์จันทร์จะลงด้วยนะ โอ้นะครับเดี๋ยว โอเคเขาเปิดอะไร เขาตกกลุ่มกันนะเขามันก็เลยเด้งมาที่ผมด้วยนะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เออนะครับก็ โอเคครับเราจะแบบขึ้นไปปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็จะแบบมาอยู่บนอากาศแบบนี้นะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะผม รีบๆแคปเดี๋ยวมันจะหลุด แล้วก็นะนี่เราก็แบบมายืนนิ่งๆนะ แคปแล้วใช่ไหมโอเคครับก็นะครับมันเราแบบจะมายืนอยู่บนอากาศด้วยแล้วก็จะหลุดแบบนี้นั่นเองนะก็ สำหรับวันนี้ครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมไปกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบายครับผมสวัสดียูทูบหน่อย กดไลค์กด subscribe ด้วยครับ <laughs> บายครับผม